พวกเรานะคะอ่าอ่าขอเชิญ น้องเจมส์ค่ะโอ้โหลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอ้า
อันนี้เป็นชุดลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ใช่ไหม
ดูรองเท้าเลย หล่อจ้ะ
ผิดระเบียบไหมเนี่ย
คือความจริงเนี่ย คือความจริงเราอยากจะใส่เอาเสื้อเข้าในกางเกงให้มันถูกระเบียบนะครับ
อืม
แต่ว่ากางเกงเนี่ยมันมาตั้งแต่สมัยม สาม แล้ว มันไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้แล้ว
อ่า นะ
มัน
ทำไมล่ะ
มันฟิตไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย
เออนะก็น่า
คือวันนี้เนี่ยที่ผมนะใส่ชุดเนี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนน่ะจะมีช่วงเวลาใช่ไหมครับของช่วงเอ้ยตอนเราวัยรุ่นอย่างนี้เนี่ย
วัยรุ่น
ใช่มีเพลงไหนที่ฮิต ตอนแบบใครๆก็ต้องร้องกันเก็ตป่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
แบบอย่างเช่นอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเพลงฮิตอย่างเงี้ยรุ่นนี้อาจจะเป็นแบบใครฮะรุ่นนี้เพลงเพลงฮิตคือใคร เพลงฮิตที่แบบนักร้องที่แบบร้องเพลงฮิตเลยคือใครฮะ อะไรฮะไม่รู้ใช่มันจะมีมันจะมีช่วงเวลาของแบบว่าอย่างของพี่เนี่ยเมื่อก่อนในเพลงอะไรฮิตที่แบบว่าอกหักก็ต้องฟังอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ฮะ
เพลงอะไรนะ
สวมเขาอันนี้มันปัจจุบันนี่
นี่ของเขามันออกมาตั้งแต่ตอนพี่อยู่ม สี่ ม ห้าเลยเหรอ
จำไม่ได้อ่ะมันนานอ่ะ มันนานอ่ะ
มันนานเลยเหรอ
มสี่มห้านะมันนานอ่ะ
ตั้งม สี่ม ห้าแล้วยังจำไม่ได้อีกเหรอ
มันก็นานอยู่นะเจมส์
แต่ว่าผมผมเนี่ยช่วงนี้เลยเพลงเพลงนี้ที่มันจะร้องออกไปนั่นคือเพลงที่ว่า
หกเจ็ดปี
ใครที่อยู่ยุคเดียวกับผมเนี่ยจะต้องแบบว่าโดนมาก
เพลงความซื่อสัตย์
ใช่
เพลงความซื่อสัตย์เอ้ยพี่ก็เคยร้องเพลงเนี้ยตอนยุวกาชาด ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดสมไป พอโตแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งนะคือคือผมไม่เคยฟังไงคือถ้าบอกอกหักผมฟังเพลงนี้ผมก็แบบโหแย่แล้วพี่ ความ ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
ของผมมีเพลงเพลงเพลงลูกเสือก็มีเหมือนกัน
อ่ะเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงลูก
เพลงอากิระ
โชว์สักเพลงสิ
ฮัลโหลอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ
จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
เหรอ
เอาเป็นว่าเรามาร้องเพลงซื่อสัตย์จริงๆให้เขาฟังดีไหม
อ่าความซื่อสัตย์ของบอดี้